Herb Story เล่าเรื่องสมุนไพร by อภัยภูเบศร
Herb Story by อภัยภูเบศรวันที่ 21 กันยายน 2566 กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ หลังจากหายหน้าไปร่วมเดือนเลยทีเดียว เพราะว่าติดภารกิจหลายอย่างนะคะ แต่ว่าก็จะพยายามที่จะเคลียร์ตารางของตัวเองเพื่อที่จะมาอัปเดตความรู้เรื่องของสมุนไพร ให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะ หากคิดถึงการหรือว่าอยากได้รับความรู้เพิ่มเติมเรื่องสมุนไพรจะไปดูแล้วก็ฟังคลิปเก่าๆกัน ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะ ทางอภัยภูเบศร YouTube Channel นะคะ สัปดาห์นี้จะมาอัปเดตเรื่องของงานวิจัยขมิ้นชันกับท้องอืดเฟ้อนะคะ ที่เป็นปัญหาเราพบกันบ่อยๆนะคะ โดยเฉพาะในผู้สูงอายุซึ่งหลายๆบ้านเนี่ยต้องมียานี้ติดบ้านเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งงานวิจัยของขมิ้นชันกับท้องอืดเฟ้อเนี่ย ก็ต้องบอกว่ามีมานานแล้วนะคะ เราหลายคนทราบกันดีว่าขมิ้นชันเนี่ยดีต่อระบบทางเดินอาหารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในกระเพาะอาหารลำไส้เล็ก หรือว่าแม้กระทั่งลำไส้ใหญ่นะคะ มีงานศึกษาวิจัยมากมายนะคะ โดยเฉพาะในประเทศไทยเนี่ยนะคะ เริ่มมีการศึกษาวิจัยในคนนะคะ ที่มีอาการท้องอืดเฟ้อเนี่ยก็มีการนำขมิ้นชันมาใช้นะคะ ขนาด 500 มิลลิกรัมที่เป็นผงบดเนี่ยนะคะ กินวันละ 4 ครั้งต่อเนื่องกัน 7 วันนะคะ ก็ได้ผลเทียบเท่ากับยาแผนปัจจุบันนะคะ ซึ่งงานวิจัยเนี่ยมีมาตั้งแต่ปี 2532 นะคะ ก็ว่าไปแล้วเกือบ 30 ปีเลยทีเดียวนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็มีงานศึกษาวิจัยเนี่ยมากมายนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ก็มีข้อจำกัดนะคะ ว่างานวิจัยในระยะหลังๆเนี่ยมักจะเป็นงานวิจัยที่ใช้สารสกัดนะคะ เพราะฉะนั้นการนำมาประยุกต์ใช้กับคนไข้เนี่ยก็ทำได้ยากนะคะ โดยเฉพาะในประเทศที่กำลังพัฒนานะคะ หรือว่าพัฒนาไม่มากอย่างประเทศไทยเนี่ย การที่ให้ผู้ป่วยใช้ยาสารสกัดเนี่ย เมื่อเทียบกับยาแผนปัจจุบันที่ผลิตมาอย่างยาวนานเนี่ยนะคะ ก็ยังถือว่ามีราคาแพงมาก เพราะฉะนั้นงานวิจัยที่กำลังจะอัปเดตให้ฟังเนี่ยนะคะ เพิ่งตีพิมพ์นะคะ ในวารสารต่างประเทศ แล้วก็เป็นงานวิจัยของคนไทยนะคะ หนึ่งในทีมวิจัยเนี่ยก็คือคุณหมอของโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะคะ งานวิจัยนี้ตีพิมพ์ในวารสาร BMJ Evidence Based Medicine นะคะ BMJ เนี่ยนะคะ เป็นวารสารที่มีชื่อเสียงนะคะ บุคคลในทางการแพทย์ก็จะรู้จักกันดีนะคะ BMJ ก็มาจาก British Medical Journal นะคะ เป็นวารสารที่มีชื่อเสียงมากนะคะ พอตีพิมพ์แล้วเนี่ยก็มีสื่อต่างประเทศเนี่ยให้ความสนใจมากนะคะ เพราะอะไรถึงให้ความสนใจนะคะ เพราะว่า โรค หรือว่าอาการนะคะท้องอืดเฟ้อเนี่ยนะคะเป็นอาการที่พบได้บ่อยนะคะแล้วก็มียาแผนปัจจุบันที่ใช้กันอยู่นะคะ อย่างในการศึกษาเนี่ยนะคะเขาก็ใช้ยากลุ่ม ยาชื่อว่าโอมิพราโซลนะคะเป็นยาในกลุ่มของ proton pump inhibitor นะคะซึ่ง ในระยะหลังเนี่ยในหลายประเทศก็ใช้ยานี้นะคะแล้วก็พบว่าความปลอดภัยระยะสั้นๆเนี่ยค่ะที่เราใช้ 2-4 สัปดาห์เนี่ยนะคะมีความปลอดภัยดีอาจจะพบว่าคนไข้อาจจะมีอาการ ท้องอืดท้องเฟ้อหรือว่าท้องเสียได้บ้างนะคะแต่ว่าในระยะหลังเนี่ยก็พบว่ามีความนิยมนะคะที่จะจ่ายยานี้ให้กับผู้ป่วยกลุ่มโรคเรื้อรังที่ได้รับยาแอสไพรินนะคะก็ให้ยานี้ไปเพื่อที่จะไปป้องกันการเกิดแผลในกระเพาะอาหารนะคะก็พบว่าการกินยาในระยะยาวเนี่ยนะคะมากกว่า8สัปดาห์เนี่ย ก็อาจจะมีความเสี่ยงนะคะเช่นทำให้เมื่อหยุดยาแล้วเนี่ยนะคะก็ทำให้ร่างกายเนี่ย ปรับตัวโดยการหลั่งกรดออกมามากยิ่งขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นผู้ป่วยก็ จำเป็นจะต้องกินยาอย่างต่อเนื่องนะคะไม่สามารถที่จะหยุดยาได้หรือแม้กระทั่งในช่วงที่กินยาเนี่ยนะคะก็ทำให้กรดเนี่ยหลั่งน้อยลงนะคะซึ่งอาจจะมีผลต่อการดูดซึมสารอาหารบางอย่างที่จำเป็นต้อง พึ่งพิงภาวะกรดนะคะไม่ว่าจะเป็นพวกวิตามิน B12 แคลเซียมแมกนีเซียมแล้วก็ธาตุเหล็กนะคะ นอกจากนั้นการใช้ระยะเวลาต่อเนื่องยาวนานมากๆเนี่ยนะคะก็มีการศึกษาว่าอาจจะเพิ่มความเสี่ยงต่อการทำงานของไตนะคะหัวใจแล้วก็มีผลทำให้นะคะกระดูกบางลงด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ต่างประเทศเนี่ยก็มีความสนใจว่าเอ๊ะ ถ้ายามันมีผลเสียเนี่ยนะคะถ้าใช้ระยะยาวๆนะคะแล้วจะมีอะไรมาทดแทนได้นะคะซึ่งในงานวิจัยชิ้นเนี่ยค่ะก็น่าสนใจตรงที่ว่าเขาใช้ ขมิ้นชันนะคะผงบดหยาบเนี่ยนะคะ แคปซูลละ250มิลลิกรัมนะคะกินครั้งละ2แคปซูลวันละ4ครั้งนะคะกินต่อเนื่องไปเวลา1เดือนเนี่ย ก็พบว่ามีประสิทธิผลเทียบเท่ากับยาโอมิพราโซลขนาด20มิลลิกรัมนะคะที่กินวันละครั้งนะคะซึ่งถ้าดูขนาดการกินต่อวันแล้วเนี่ยนะคะก็อยู่ที่ขมิ้นชัน2กรัมต่อวันซึ่งถือว่ามีความปลอดภัยมากนะคะเทียบเท่ากับการกินเป็นอาหารได้เลยนะคะแล้วก็ตัว ขมิ้นชันเองนั้นเนี่ยนะคะก็เป็นสมุนไพรที่มีความปลอดภัยสูงนะคะมีรายงานว่าการบริโภคขมิ้นชันสูงถึง12กรัมต่อวันก็ยังมีความปลอดภัยดีนะคะการศึกษานี้ค่ะเขาทำในกลุ่มผู้ป่วยนะคะที่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นกระเพาะอาหารแปรปรวนนะคะ หรือ functional dyspepsia นะคะซึ่งมีอาการหลักๆก็คือปวดท้องท้องอืดแน่นเรื้อรังนะคะอย่างน้อย3เดือนติดต่อกันแล้วก็เป็นหายๆนะคะ อย่างน้อย6เดือนนะคะผู้ป่วยเนี่ยจะถูก คัดกรองนะคะเข้ามาสู่กระบวนการวิจัยนะคะแล้วก็ถูกแบ่งออกเป็น3กลุ่มนะคะโดยที่ผู้ป่วยไม่รู้ว่าได้ยาอะไรอยู่นะคะกลุ่มแรกได้ขมิ้นชันกลุ่มที่2ได้โอมิพาโซลและกลุ่มที่3ได้ขมิ้นชันบวกโอมิพาโซลนะคะก็มีวัดอาการความรุนแรงนะคะตั้งแต่เรื่องของอาการปวดท้องนะคะอาการอื่นๆได้แก่อาการเรอปวดแสบใต้ลิ้นปี่ท้องอืดผายลมเรอเหม็นเปรี้ยวคลื่นไส้นะคะหายใจมีกลิ่นเหม็นก็ โดยวัดก่อนเข้าร่วมการวิจัยนะคะได้รับยาไปแล้ว28วันแล้วก็หลังหยุดยา28วันนะคะก็พบว่าให้ผลไม่ต่างกันนะคะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยอันนี้จึงเป็นที่มาของความสนใจนะคะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่งานวิจัยอาจจะไม่ได้แสดงนะคะแต่ว่าถ้าเราพิจารณาจากหลักฐานงานวิจัยอย่างรอบด้านเนี่ยเราก็จะ ได้ทราบค่ะว่าการกินขมิ้นชันเนี่ย นอกเหนือจากประโยชน์นะคะในทางเดินอาหารแล้วเนี่ยยังช่วยต้านอนุมูลอิสระต้านการอักเสบแล้วก็ป้องกันโรคเรื้อรังได้นะคะเพราะฉะนั้นหากคุณผู้ฟังมีอาการท้องอืดท้องเฟ้อก็อย่าลืมหาขมิ้นชันคุณภาพดีนะคะเพราะว่าในการศึกษาวิจัยเนี่ยเขาก็มีการควบคุมคุณภาพทางน้ำมันหอมระเหยแล้วก็ ตัวเคอร์คูมินตามมาตรฐานบัญชียาหลักแห่งชาติด้วยนะคะก็หาของมีคุณภาพมารับประทานนะคะแล้วก็เน้นย้ำค่ะว่า ห้ามใช้ขมิ้นชันนะคะในขณะที่เป็นยากับหญิงตั้งครรภ์ให้นมบุตรนะคะแล้วก็ผู้ที่มีถุงน้ำดีอุดตันส่วนคนที่ตัดถุงน้ำดีแล้วสามารถกินได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ค่ะหากมีคำถามใดๆเกี่ยวกับเรื่องสมุนไพรอย่าลืมศูนย์หลักฐานเชิงประจักษ์ด้านการแพทย์แผนไทยและสมุนไพร โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อภัยภูเบศร Podcast Sharing the Global Heritage.